ลอร์ดหลุยส์ เมานต์แบ็ตเทน รัฐบุรุษแห่งอังกฤษ อุปราชคนสุดท้ายแห่งอินเดียและพม่า ลุงของเจ้าชายฟิลิปเออร์แห่งเอดินบะระเขาเกิดมาเป็นเจ้าชายหลุยส์ เมานต์แบ็ตเทนพ่อเขาเป็นเจ้าชายแห่งเยอรมันที่รับใช้กองทัพเรืออังกฤษ แม่ของเขาเป็นหลานของวิกตอเรียทำให้เขาเป็นเหลนของควีนวิกตอเรียเขาเกิดในวันวินเซอร์ในประเทศอังกฤษมีชื่อเล่นว่านิกกี้ที่วิกตอเรียเป็นผู้ตั้งชื่อให้ตามชื่อเล่นของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2ที่มีชื่อว่านิกกี้ก่อนเปลี่ยนเสร็จเป็นดิกกี้เขาเข้าเรียนในวิทยาลัยอังกฤษนะครับผมวิทยาลัยทหารของอังกฤษนั่นเองนะครับและเรื่องราวรักแรกพบกันเขากับเจ้าหญิงมาเรียแห่งรัสเซียลูกสาวคนที่สองของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองที่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบเธอสวยมากกว่ารูปถ่ายใบไหน ผมบอกว่าจะแต่งงานกับเธอ แต่ทั้งคู่ไม่สมหวังกันเพราะรัสเซียมีการปฏิวัติโค่นล้มราชวงศ์โรมานอฟและสังหารเธอและครอบครัวไป แต่เขาก็เก็บรูปของเธอไว้ข้างในตลอดชีวิตของเขาในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาได้สละตำแหน่งเยอรมันทิ้งไปเหลือเพียงแค่ลอร์ดหลุยส์ เมานต์แบ็ตเทนและเป็นพระสหายคนสนิทของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 และเป็นลุงแท้ๆของเจ้าชายฟิลิปที่เข้ามาเรียนที่อังกฤษหลังมารดาเข้าไปในโรงพยาบาลบ้านนะครับผมและผู้ให้ที่เจ้าชายฟิลิปพบกับควีนอลิซาเบธจนได้แต่งงานกันในที่สุดนะครับผมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพสัมพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอุปราชคนสุดท้ายแห่งอินเดียและพม่าเขาเป็นผู้ปลดปล่อยให้อินเดียและพม่าเป็นอิสระ และผู้ดูแลเจ้าชายชาลส์ในวัยเด็กถึงยันโตนะครับทำให้เจ้าชายชาลส์นับถือลอร์ดเมาท์แบทเทนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งในชีวิตครอบครัวเขาได้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีและมีลูกสาวด้วยกัน2คนแม้ทั้งคู่จะแยกเปลี่ยนกันเพราะทั้งคู่มีรสนิยมที่แตกต่างกันเพราะลอร์ดหลุยส์เมาท์แบทเทนเป็นเกย์ที่หลงใหลชายหนุ่มในอายุน้อยและภรรยาของเขาชอบผู้หญิงและเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอังกฤษก่อนที่โดนปลดไปและเกือบเป็นผู้ทำรัฐประหารของอังกฤษก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปในวัย 79 ปีจากการถูกลอบสังหารพร้อมกับครอบครัวที่ล่องเรือพัดผ่อนอยู่และเรือก็เกิดระเบิดจากฝีมือ IRA ในปี 1979 ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ติดตามด้วยนะครับ